ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะทุกคน แดดเริ่มมาแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าหรือว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ฝนตกรินๆทั้งวันเลยนะคะ เลยไม่ได้มานากัน วันนี้ก็เลยมานานะคะ เพราะว่าคุณน้าที่ร้านค้าเขาสั่งตะไคร้ แล้วก็เดี๋ยวให้มาดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นนาของน้านะคะ นาที่อยู่ข้างเคียงกัน ซึ่งตอนนี้ข้าวเขาได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว แล้วก็หญ้าจะค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะเลย เขาเรียกว่าหญ้ากระดูกไก่ หญ้ากระดูกไก่เยอะเลยนะคะ เป็นแบบนี้หญ้า แล้วก็เขาคือจะปล่อยให้ออกดอกไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าออกดอกแล้วเนี่ย ดอกก็จะร่วง แล้วก็จะอยู่ในนาเนี่ยแหละค่ะ ไม่ไปไหนเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ มีศักดิ์เป็นหลานเนี่ยแหละค่ะ เขาก็มาตัดกระดูกไก่นะคะ ตัดหญ้ากระดูกไก่ เห็นข้าวไหมคะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ ต้นข้าว แต่ว่าที่ขาวๆริ้วๆตรงนั้นนะคะ จะเป็นหญ้ากระดูกไก่ เขาก็จะมีการตัดไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งต้น แต่ว่าเขาก็อาจจะโป่งใหม่ โป่งใหม่แน่นอน เพราะว่าได้ฝนบ้าง ได้แดดบ้าง แต่ว่าพยายามตัดเพื่อที่จะชะลอไม่ให้เขาออกดอกนะคะ นาจะเป็นข้าวหวาน ไม่ใช่เป็นข้าวดำนะคะ ข้าวหวานหญ้าจะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าบางทีน้ำไม่ค่อยได้นะคะ น้ำไม่ค่อยได้ ขอน้ำ คนส่งน้ำนี่ก็ไม่ค่อยจะสูบมาให้ เขาก็เลย น้ำมันไม่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ มันก็เลยทำให้หญ้าขึ้นค่อนข้างรก โดยเฉพาะนาหว่านเนี่ย จะรกเป็นพิเศษ ถ้าน้ำกักไม่อยู่ด้วย ก็เลยต้องมาตัดนะคะ ตัดแบบนี้เลย แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะโป่งใหม่ แต่ก็ตัดไปจนกว่าข้าวนะคะ เขาจะเริ่มออกรวงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกับรักษาตามอาการกันไปค่ะทุกคน